ท่านประธานกกต รองผอสามโคกเพื่อนฝูง ประกันสังคม พี่น้องสายตรวจจักรยาน ทุกทุกท่าน ที่ไม่เอ่ยถึงนะครับขอบคุณมาก เก็บ เสื้อผ้าเครื่องแบบชุดเก่า ตำราเก่าๆที่เราเคยใช้ทำงาน ถึงวันอำลาเครื่องแบบกากีสวมใส่มานานผุดภาพที่เป็นคนผ่านอยู่ในวงการสายสีกากี แบกหัวโขนโลดโผนหลายปี รับทั้งบทร้ายบทดี บางทีน้ำตาตกใน รองรับคำสั่งจากหลายทางต้องทนทำไป บทบาทของตำรวจไทย ต้องทำไปตามสายบัญชา ถอดเอาหัวโขน วางไว้ที่เดิมทางเข้า ถอดวางไว้บนพานเก่าจากหัวเราคืนสู่ทางการ นับจากวันนี้เครื่องแบบกากีกลายเป็นตำนาน ภูมิใจที่ได้ก้าวผ่าน เส้นทางสายสีกากี เก็บ เสื้อผ้าเครื่องแบบชุดเก่า ตำราเก่าเก่า ที่เราเคยใช้ทำงาน โบกมืออำลาเครื่องแบบกากีสวมใส่มานาน ใจหายมองเพื่อนร่วมงานต้องจากวงการสายสีกากี หลับตาคิดถึงวันวานขอลาวงการ สายสีกากี ครับขอบคุณครับ